ขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องนี้ด้วยนะครับทุกคน ช่องนี้ชื่อช่องว่า Sakura Film นะครับทุกคน แต่ชื่อเต็มชื่อว่า Earth Sakura Film อ่ะผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเอิร์ธนะครับทุกคน เป็นเจ้าของช่องนี้ วันนี้ผมจะมาพาทุกคนมาดูไอ้นี่นะครับ บ้านที่สามารถทะลุได้นะครับ อันดับแรกก็เป็นบ้านหลังสีเขียวตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกับร้านอาหารที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทุกคน และก็อีกหลังหนึ่งนะครับทุกคน บ้านหลังคาสีฟ้าหลังนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวไปหาทางเข้าก่อนนะครับ มันน่าจะมีให้เข้าสักทางหนึ่ง แต่ที่เรารู้คือเราต้องพยายามอย่างมากนะครับ ในการที่เราจะทะลุเข้าไป อ่ะ เราต้องทะลุลงไปเลยนะครับไปนึงอ่ะ แบบเนี้ย แล้วมันก็จะเป็น feel แบบว่าห้องใต้หลังคานะครับ ทุกบ้านที่พี่จะพาไปดูนะครับทุกคน มันจะเป็นแบบว่าห้องใต้หลังคาหมดเลยนะ หลังนี้นะครับทุกคนบ้าน Little Boy Little Girl นะครับทุกคน มันสามารถทะลุตรงส่วนหลังคาเข้าไปแบบบ้านหลังสีฟ้าตรงนั้นได้นะครับทุกคน เราจะต้องทำแบบเดิมเลยนะครับ ทะลุลงไปแบบนี้เลย นี่นะครับทุกคน ใครจะมาสร้างบ้านอะไรแถวนี้ก็ได้นะครับทุกคน แล้วแต่ความถนัดเลยนะ นี่ แล้วเมื่อกี้นะ เอาหัวทะลุออกมาได้ด้วย ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ แต่เราหลุดออกมาแล้ว สถานที่ต่อมานะครับทุกคน ร้านซูชินะ เราต้องเข้าทางนี้นะครับทุกคน แล้วก็ออกทางนั้นเท่านั้นนะครับทุกคน มันก็จะเป็นแบบว่าห้องใต้หลังคา หรือไม่ก็ห้องเก็บของ แล้วก็แบบว่าอะไรอะห้องเช่าอะไรแบบนี้ครับทุกคน มันจะดูสวยมากเลยนะ ออกค่อนข้างยากนะครับทุกคนสถานที่นี้ จะต้องหาจุดนะครับทุกคน หรือว่าถ้ามันเป็นบั๊กมันก็จะทะลุออกแบบเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน ทางนี้ก็อัปเดตไว้นานแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นแบบว่าบ้านสองชั้นอะไรพวกนี้เสียมากกว่านะครับ ช่องของผมนะครับ ก็อาจจะมีพวกละครพวกซีรีส์อะไรออกมาให้เห็นบ้างนะครับทุกคน แล้วแต่ทุกคนจะขอเลยนะครับทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ใครจะเอาเรื่องอะไรก็บอกมาได้นะครับทุกคน เหมือนจะเข้าได้นะอันเนี้ย ถ้างั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ใครจะขอเรื่องอะไรก็ขอมาได้นะครับทุกคน เตรียมพบกับละครเรื่องแรกได้เลยนะครับทุกคน หล่อซ่อนนรกนะครับ